นี่แหละครับต้องสับให้มันละเอียดปานนี้แหละ
สับหน่อยบ่สับได้
เบิ่งหน้าบักสับเบิ่งดูเป็นจังได
โอ้ยมันอยากให้เป็นสอนรามนะ
<laughs>
สอนรามลาบก้อยอยู่
สำหรับลาบก้อยเคยเรียน ถ้ามิ่งดีเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นเป็นนักดนตรี
<laughs> ดีป่ะ
<laughs> ถ้ามิ่งเพิ่นก็เลยดี เออโอ้จะแม่น ครีเอทีฟมือใหม่เนาะหามุมกล้องก็บ่ได้
จับกล้องมาเลยมาถ่ายใกล้นี่
บ่ ค้าน
งานข้านว่ะ
บ่ ค้านจับมันนะ
เฮ้ยก็ถ่ายได้ประมาณสัก10 วิก็ได้
นี่แหละบ่ไทย
ผสมลงไป
จนจบกระบวนการหมดแล้วเนาะ
ระดับมิกเซอร์ ระดับมิกเซอร์ ขอทายก็กำลังฟักลาบ
นี่ผักลาบ
เดี๋ยวผมลงคลิปเร็วเลยฟักลาบ แต่กล้องยังอยู่นะ ฟักลาบ
เนี่ยต้องละเอียดแบบนี้แหละครับ
ตรงละเอียดมันยำมาได้ เกี่ยวเข้าไปแล้วประเทศไอ้ที่บ่ขาด <laughs> มันจะตรงที่เมมหัวนะ
นี่จะบักแขวบ่ดี
ไม่ดี สำราญมาสำราญ
นี่นะครับเนี่ย บ่แม่นหน่อยๆนี่
เท่าไหร่ตัว โลนึง
ครึ่งโล
ครึ่งโล ครึ่งโลกับ4 จานไงแบบนี้ซื้อแล้ว
ครึ่งโล
นะ
บ่มีเครื่องใน เพราะว่าแกงนี่บ่มาเครื่องใน
มีดอก
แต่ว่า เสียอย่างเดียวลืมถามบ่เลือด นั่นแหละขอผ่าน
มีเลือด
ทีนี้เราก็เตรียมหอมใช่ไหม
เลือดล่างเอาชุม
นะน้ำอยู่ข้างหลังอ่ะ ล้างได้เลย เอามาให้ล้างโดยตรง
ก็ขยะขยะ สีบึงลำเพิ่น
เกลี่ยข้าวนี่ครับเกลี่ยข้าว
โอ้
นะเกลี่ยข้าว
นี่เห็นโยน
ผสมปะ
พวกเนื้อมันนะ
ผสมปะ
ดีนะ สมเนาะ
ต้องผสมดอกเอาผสมเองเลย
สม ก็อยากไม่อยากดอกว่าถ้าบ่กินมันบ่ได้กิน
ไม่อยากดอกแต่ว่าบ่ปฏิเสธ
ก็บ่กินมันไม่ได้กิน โอ้
หลายเลยนะเพื่อน
ถ้าเป็นโลนึงมันเท่าไหร่วะ
ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละครับว่าเนี่ยโลหนึ่ง
ครึ่งโลเนาะครึ่งโล
270 บาทโลหนึ่ง
เอาเครื่องในอีกครึ่งนึงเนาะโอ้ป้า
มัดบักนั่นมันบ่กินข้างในเลย
โอ้ไปกินหน้า ชาววัดป่ะ
พี่แหม่มเด้
โอ้เจ้าก็ได้ครับผมส่งหวานครับ
โอ้หลายเติบได้เลยอยู่
เขาคิดว่า
อัน
ไม่ได้ตามร้านฟรีบ้างฟรีกว่า
ต่อไปก็ซอยหอมป่ะเพื่อน
เอาไว้ที่ร้านอยู่แล้ว
เตรียมหอม เอาไว้แก้มด้วยเอาไว้ใส่ด้วย หอมก็จะเป็นหอมพันปีนะ
ของมันปีมันเหี่ยวอ่ะ
มันเหี่ยวนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย เอาขึ้นช่ายซะนะ
ใส่อีกแหน่หอมมัน
เดี๋ยวไปอีก
ใส่หลายๆเนื้อหลายเติบด้วยนะ
มันยังก๋วยเตี๋ยวเขาขึ้นยอดเลยเนี่ยอย่างเนาะ แปลกนะ
ก๋วยเตี๋ยวคนใส่ให้มันงามซื่อ
ต้องก็ได้กินอยู่ด้วยล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวคนใส่มันงาม ใส่ใส่หลายหอมเนื้อมันหลาย มันบ่ balance หัวมันเมื่อกี้นะตัดห่างโพดเว้ยเสียดาย มันแซ่บมันแซ่บน้ำหัวมันเนี่ย
ได้ยังใส่มันเบิดแล้วนี่
เออหอมเปรย์มีไหม
นี่เปก็มี
หอมเปรย์หอมป้อมหอม สด
เฮ้ยเฮ้ยโรยดอกนั่นมา บอกมันจะให้กินหลาย
เออ หอมแดงก็ว่าบ่ต้องเนาะ
หอมแดงมันดูดเลย กูได้ไปกินหอมแดงเพราะว่ามันดูดเนี่ยมันดูดความนัวความ นอกจากก้อนบักนาวด้วย นะใส่หอมหลายเลย
บ่หลายด้วยนะเนี่ย ตั้งหลายเขาถ้ามันเฮาหน่อยถือว่าหน่อยนี่เขาถือว่าใส่หน่อยนี่
ยังตอนนี้ยังไม่ปรุงเราเสวนากันก่อนนะ คอยช่าง
เด้ นี่นะครับเด้อหอมเตรียมหอมไว้ ไว้ประกรูดป่ะ แม่นเดี๋ยวไปเด็ดมาให้เดี๋ยวเด็ดมาให้สดๆเลย
นาวก็ดี เออ ถ่ายวิดีโอไป ดีเราจะได้ไปตัดเอา
เฮ้ยบักม่วงหน่อยป่ะ
ว้ายบ่แล้วแม่เนาะบ่แม่นลาบไก่ลาบขี้กระปอม ก้อยจักรจันทร์ว่าซั่น เป็นม่วงหน่อยบ่วะ เจ็บขี้เนาะพี่น้องเขามาเลยพากันเจ็บขี้ เจ็บขี้มาก เราเบียร์3 มื้อ5 มื้อ เริ่มลดลงเป็นอาทิตย์นึงแล้ว หรือว่าโรยหน้า แค่กล้องไม่นานไม่มีคำพูดก็ตัด มาตัดอะไรเขาเอา
นี่ใบมะกรูดสดๆจากฟาร์ม เอา
สดๆจากฟ้า
ใส่น้ำนะเพื่อน
ครับปกติ
นี่คือเครื่อง
แล้วก็ที่เขากินบักนาวเนี่ยใบบักนาว
ปกตินี่คนอีสาน
แต่เขาไปหุ้ง
เฮ็ดเป็นเบิดนั่นล่ะ บ่ได้บอกบ่ได้สอนกันดอกพวกผมเฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆผู้ใดเป็นคนอีสานเฮ็ดเป็นเบิด
โอ้แม่ <coughs> เป็นเบิดหลายลาบปูลาบปลา
แซ่บบ่แซ่บอีกเรื่องนึง อันนี้คือเครื่องหลักๆมันครับที่นี่ส่วนผู้ใดมักก้อยขมก้อยส้มก็
แบ่งเอา
แล้วแต่ได้เบิดแต่เครื่องหลักๆที่มีซี่ล่ะ
เดี๋ยวก้อยขมเนาะ
คือตำบักหุ่งนั่นล่ะคนอีสานตำเป็นเบิดบ่ต้องสอน อีหยังเนี่ย แซ่บน้องหัวมวน ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยหัวโปก ลาบขมนั่นละหมอดีแล้ว
มันก็เป็นหลักขมมากๆ
พวกผมเตรียมไว้
บ่ขมครึ่งนึงก็ไว้ แบ่งออกครึ่งนึง
บ่แล้วก็คนไปรวดแล้วหยุด
คนขมออกก่อนจะได้
คนไปรวดแล้วแหม่มซัวมันเห็นแล้วเขาก็นั่งกินไปถามเลยแล้วแก้มไปนำ
ว้าว บ่แล้วนานออกมั้งช่างไงเนาะ
โอ้ยโดนอยู่
ระดับโปร
บ่สิได้ ใส่จานงามๆถ่ายไว้ให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะ งามๆเฮ็ดคอนเทนต์เพื่อได้เงินหาจากมันคือยากแต่ซุมเฮานี่คือ ยังบ่ผ่านกรอบผ่านเกณฑ์นี่
เดี๋ยวระดับศิริวัฒน์ลงมาเฮ็ดคลิปนี่
ผมเบิ่งผู้อื่นเว้ามานี่เฮ็ดมา2
มันเริ่มต้นใหม่
3 ปี4 ปี
8-9 ปีนี้ยังบ่ได้นี้
โอ้ บ้า ผมเฮ็ดนี่มื้อที่3เป็น2มื้อ3มื้อเป็นเฮ็ดเป็นจริงจังแท้ผมยังเริ่มตันแล้วเริ่มคิดบ่ออกแล้ว
บ่ตันอันนี้
เริ่มขี้คร้านแล้วเริ่มสิบ่มีระเบียบแล้ว
มันสิขี้ข้านมันสิขี้ข้าน
เริ่มสิบ่มีระเบียบเริ่มสิบ่สม่ำเสมอแล้ว คิดไปแน่ย่านหมู่ว่าแน่
นั่นล่ะ บางคนได้4-5 หมื่นติดตาม4-5 หมื่นยังบ่มีกันหยังก็มีบางคนได้ยังบ่ฮอดพันอ้าวมี เครื่องไม้เครื่องมือมีหยังอ้าวแต่บางคน4-5,000นี่ก็โอเค
คือปกติผมก็โพสอยู่ดอกแต่
บางคน 7-8,000นี่คือยังสู้มายังบ่ได้
คือปกติผมก็โพสอยู่ดอกครับแต่ว่าบ่ได้โพสเป็น กิจลักษณะเช้าแลงเที่ยงดึกพู้นเนี่ยเพิ่นมืออาชีพ
ยะ มืออาชีพ
ของซุมผมนี่โพสแต่ยาม ซุ่มแซวกินเหล้าพ้อกันมาเล่นนำกันเล่นกีตาร์กินนัวหัวม่วน
มืออาชีพเพิ่น มืออาชีพเพิ่นมีเงินประจำแล้วเพิ่นทักแค่ทักเช้าทักแลงก็น่าจะได้
ที่นี่มันต้องเฮ็ดเป็นระเบียบวินัยเพิ่นว่าเช้าจะคลิป เที่ยงจะคลิปแลงจะคลิปให้เป็นนิสัยเป็นระเบียบระบบวินัยไว้
จักอัน ว่าสัก
นี่ล่ะซุ่มเฮาแพ้เพิ่น
อาทิตย์หนึ่ง40 คลิป
โอ้ย
อย่างบ่ยังต่ำกว่า20ไป
กูเมื่อยไปถ่าแล้ว จะสามมือมันใจออกเลย
นั่งกินข้าวอยู่จุกคอดิ
อาศัยเฮ็ดม่วนๆจังซั่นล่ะเอาคนที่เพื่อนโคเลให้
นี่บ่มันขายเครื่องดิ
โอ้มันใครเครื่องบ่
มันบ่ขายคือจังแต่มันหุ้งหรอกแต่มันก็
โอเคนะครับเด้ออ่ะเดี๋ยวสิอีกคลิปนึงตอนคนพุ่นละ
นั่งคุยกัน
กีตาร์มาเล่น